เปลี่ยนคันนา และคาร์บอนไดออกไซด์ในอากาศ
สวัสดีครับ ผมปอทฤษฎีครับ วันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับโครงการโครงการหนึ่งที่มุ่งหวังและตั้งใจที่ทำให้ชีวิตของชาวนาดีขึ้น
ให้เป็นเงินออม ต้นกระดาษช่วยลดโลกร้อน
โดยการสร้างรายได้ให้เกิดขึ้นบนคันนา
ช่วยให้ทุกคนยิ้มได้
แต่จะทำยังไง และคันนาจะสร้างรายได้ได้มากแค่ไหน ตามผมไปดูเลยครับ และที่นี่นะครับก็คือจุดเริ่มต้นของโครงการเปลี่ยนคันนาเป็นเงินออม และที่เห็นอยู่รอบตัวผมเยอะแยะมากมายนั่นก็คือกล้าต้นกระดาษของบริษัท Double A ครับ ลานเพาะกล้าต้นกระดาษของ ดั๊บเบิ้ลเอ แห่งนี้มีเนื้อที่กว่า เจ็ดสิบ ไร่ มีต้นกล้านับล้านต้น ซึ่งใช้เวลาวิจัยพัฒนาและปรับปรุงสายพันธุ์มาตั้งแต่ปีพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า และกล้าต้นเล็กๆนี่แหละครับ ที่ทีมงานส่งเสริมต้นกระดาษจะนำไปแจกจ่ายให้กับพี่น้องเกษตรกร เพื่อปลูกลงบนคันนาครับ เอาละครับ จากลานเพาะกล้าต้นกระดาษ ผมพร้อมกับทีมงาน Double A ได้นำกล้าต้นกระดาษมาถึงจุดหมายของเราแล้ว นั่นก็คือหมู่บ้านไผ่ขาดอำเภอศรีมโหสถนะครับ ผมนัดกับผู้ใหญ่บ้านเอาไว้ เดี๋ยวพวกเราช่วยกันขนกล้าต้นกระดาษลงไปมอบให้กับชาวบ้านนะครับ
เปลี่ยนคันนา และคาร์บอนไดออกไซด์ในอากาศ ให้เป็นเงินออม ต้นกระดาษช่วยลดโลกร้อน
ได้ครับครับ สวัสดีนะครับทุกคนครับ ผมพร้อมกับทีมงาน Double A นะครับ วันนี้มีโครงการดีๆมานำเสนอนะครับ
ใสสวยงาม
โดย การนำต้นกระดาษของเรานะคะมาปลูกตามคันนา
อย่าง
หัวไร่ปลายนาเขตแดนขอบรั้วขอบสวนนะคะ
อธิบายหลักการง่ายๆ นั่นก็คือ ทุกแปลงนาต้องมีคันนาอยู่แล้ว แต่เดิมก็ปล่อยทิ้งเอาไว้ว่างๆ ไม่เกิดประโยชน์อะไร แต่เมื่อปลูกต้นกระดาษลงไป ก็เหมือนกับปลูกเงินออมที่ฝากทิ้งเอาไว้โดยไม่ต้องลงทุนอะไร อย่างนาหลายๆ แปลงที่ถูกน้ำท่วม ข้าวในนาเสียหาย แต่ต้นกระดาษที่อยู่บนคันนาไม่ได้รับความเสียหายอะไรเลย แถมยังสามารถเปลี่ยนเป็นเงินทุนได้ในราคาต้นละ สามสิบบาท ยกตัวอย่างว่ามีพื้นที่นาสิบไร่ ปลูกต้นกระดาษได้ หนึ่งพัน ต้น พอครบ สาม ปี ก็จะมีรายได้เพิ่มถึง สามหมื่น บาทครับ
ช่วงที่ว่าเราขาดเงินที่ว่าจะให้ลูกเรียนอะไรอย่างเงี้ยเราก็สามารถไปช่วยเหลือตัวนั้นได้ ก็เป็นรายได้เสริมจากการทำนาครั้งหนึ่ง ก็มองว่าเราก็มีเงินก้อนหนึ่งเราก็ไม่ได้ต้องไปเป็นหนี้เป็นสินใครอ่ะ
คงจะเห็นแล้วนะครับว่าจากคันนาที่ว่างเปล่า เราสามารถที่จะเปลี่ยนให้มันเป็นเงินออมให้กับเราได้ยังไง พี่น้องชาวนาคนไหนที่สนใจสามารถติดต่อเข้าร่วมโครงการได้เลยนะครับ
เปลี่ยนคันนา
มาร่วมกันเปลี่ยนคันนาให้เป็นหลักประกันอนาคตเป็นหลักประกันความสุขด้วยกันนะครับ
และคาร์บอนไดออกไซด์ในอากาศ ให้เป็นเงินออม